กลัวน้ำหนองมันแตกเลยเอาหากระดาษก่อนบวมเป่งมาเลย ถ่ายตอนบวมบวม
อืม
บวมเป่งเลยแต่มันยังมันไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วแหละเนี่ย ดูดิ
โอ้ย
พี่กลัวน้ำหนองแตก เฉย
แห้งแล้วมั้ง
ๆมันบวมมากี่วันแล้วหนู
โอ้ ข้างนี้เป็นนานแล้วครับ
เหรอไม่หายสักทีใช่ไหม
เนี่ยมันยังเจ็บอยู่
ไม่หายสักทีนู่นไงมันม้วนลงไปเลยน่ะ
อือหือ
ดู
โอ้
โบเลย กลัวมีหนอง
เนี่ยยังเจ็บอยู่
ไม่มีแล้วโบบี
เนี่ยหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
อันไหนที่มันทิ่มให้ผมเจ็บ
นี่ไง เล็บอะเล็บมันแทงเนื้อทำให้เราเจ็บ หนังดูดิ มันถึงได้ปวดไง มันห่อ
เดินต้องกระดกนิ้วโป้งตลอดอะตอนมันเป็น
กลัว มันมีหนังข้างในด้วย
อืมอืม
ปวดหนัง นิดนึงนะ มีหนัง โอเค มันมีหนังที่ทำให้เราปวด พี่ก็เอาขนลงทำไมเนี่ย โล่งแล้ว
ใช่
ไม่มีแล้ว
อืม
ไม่เจ็บแล้ว
ดูข้างนี้ดิข้างนี้ก็
กำลังจะเป็นใช่ไหม
ใช่ ม้วนเลย
อืม <chuckles> เราดูเราก็ลุ้นไปด้วย
<laughs> เราเล็บม้วนลงลึกนะ แต่ดีนะที่มันไม่เป็นหนองคือแบบ มัน นานมากกว่าจะเป็นใช่ไหม บางคนเนี่ยแค่แบบเริ่มปวดก็ขึ้นเลยนะหนองอ่ะ เพราะเนื้อเขาบางมาก เนี่ยมันยังปวดอยู่เห็นไหม เพราะว่ามันมีเล็บแทงอยู่เนี่ยตรงเนี้ย เล็บยังแทงอยู่เลย เนี่ยพอพี่มาจับแล้วหนูถึงรู้ว่าหนูปวดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูดิความม้วนของเล็บอะ
เล็บเขาใหญ่
เล็บเขาบานออกมันม้วน
อืมโอ้นั่นน่ะ
นี่แหละที่ปวดอ่ะ
มันยังเจ็บกว่าข้างขวาอีก
คือมันแทงเนื้อไงหนู มันแทงลงไป โล่งนั้น
นี่ก็โล่งแล้วเนี่ย
โล่งแล้วไม่มีแล้ว โอเคแล้ว